ครับพี่ๆวันนี้มารับชมนะครับคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวปันนโกนะครับเทพเจ้าพญาเต่าเรือนนะครับวันนี้จะหยิบยกเอารุ่นนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสนะครับบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ที่หลวงปู่หลิวท่านสร้างนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับวันนี้ก็มีเซตนี้เลยครับนี่ครับมีทั้งพร้อมกล่องนะครับนะฮะ กระไหลเงินกระไหลทองลงยานะครับกระไหลทองลงยานะครับแล้วก็เนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆังนะครับนะ ท่านใช้คำว่าไตรมาสคือท่านปลุกเสกนะครับจัดสร้างที่วัดไร่แตงทองและปลุกเสกไว้หนึ่งไตรมาสครับหนึ่งไตรมาสก็คือปลุกเสกไว้สามเดือนครับก่อนจะมาเข้าพิธีปลุกเสกที่พระราชวังสนามจันทร์อีกหนึ่งพิธีใหญ่ครับ นะฮะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดูสิครับจมูกโด่งใบหน้าสวยสมบูรณ์มากนิ้วครบครับ นะรุ่นไตรมาสครับปีสามแปดเอานี้คือเนื้อทองฝาบาทเกล็ดระฆังตอกโค้ดคมๆลึกๆครับ นะสวยสมบูรณ์มากครับนะเป็นด้านหลังจะเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับสังเกตง่ายครับถ้าเป็นรุ่นไตรมาสครับจะมียันมหาลาภมหาโชคอยู่ด้านหลังครับ นะแต่ถ้าเป็นรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์จะเป็นยันพญาเต่าเรือนอยู่ด้านหลังครับ นะองค์นี้สวยมากครับสมบูรณ์มากครับหล่อเต็มจมูกโด่งนิ้วครบสวยมากครับปีสามแปดนะต่อไปนะเป็นแบบกระไหลทองลงยานะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะเก็บผิวไว้อย่างดีนะ <laughs> เจ้าของเดิมเลี่ยมเก็บผิวไว้ยาวนานครับดูกรอบก็รู้ครับกรอบเริ่มเหลืองแล้วครับนะฮะหล่อเต็มครับดูครับจมูกโด่งสวยสมบูรณ์มากครับกระไหลทองลงยาสีน้ำเงินแดงนะฮะสวยมากครับนี่ครับ แล้วก็ตอกโค้ดคมๆไว้ด้านหลังนะครับ นะฮะองค์ที่สอง องค์นี้เป็นกระไหลทองลงยาสีสีอะไรสีเหลืองน้ำเงินครับนะฮะจมูกโด่งนะครับ หล่อเต็มครับนะ เลี่ยมกรอบเก็บผิวไว้ สมบูรณ์มากครับ นี่ครับตอกโค้ดคมๆนะครับ นะฮะ รุ่นไตรมาสเช่นเดียวกันครับนะกระไหลทองลงยาสี นะต้องบอกว่าเหลืองน้ำเงินนะ ต่อไป ลงยา กระไหลทองลงยาสีน้ำเงินแดงครับนะสวยๆเลยครับนะ สวยๆครับผู้หญิงบูชาได้ผู้ชายบูชาดีครับยันนี้นะฮะยันมหาลาภมหาโชคครับ เหมาะแก่ผู้ที่ต้องการโชคลาภเมตตานะฮะค้าขายดีนะ นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ โอเคแล้วต่อไปก็มาเป็นพร้อมกล่องสวยๆเลยครับนี่ครับ นะฮะ นี่ครับองค์นี้คือกระไหลทองนะครับกระไหลทองนะครับ สวยมากครับสวยมาก นี่ครับกระไหลทองนะครับจมูกโด่งนิ้วสวยเลยครับ นะฮะ กระไหลทองลงยาสีน้ำเงินตัดทองสวยมากครับนี่ครับดูครับ องค์นี้มีมูลค่าสูงที่สุดใน หกเจ็ด องค์นี้ครับ นะองค์แต่ว่าไม่ถึง สี่พัน บาทจ้ะไม่ถึง สี่พัน ครับต่อโค้ดคมๆลึกๆครับ นะท่านสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ต้องบอกว่าหล่อเต็มสวยสมบูรณ์ครับนะไม่ถึง สี่พัน บาทนะใครทักก่อนให้ก่อนครับปกติปล่อยที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย ครับพร้อมกล่องแต่ใครพบเจอคลิปนี้แบ่งไม่ถึง สี่พัน จ้ะแบ่งให้ไม่ถึง สี่พัน ครับกระไหลทององค์นี้นะ นะฮะลงยาเดิมครับนะแล้วก็มีกระไหลเงินสององค์ครับ กระไหลเงินสององค์นี้ ไม่ถึง สี่พัน เหมือนกันครับนี่ครับสวยๆเลยครับเห็นไหมครับ นะกระไหลเงินลงยาสีน้ำเงินครับ นะพร้อมกล่องเลยให้ไปพร้อมกล่องเลยครับ นะฮะ นี่ครับสวยมากสวยมากครับนี่ฮะต่อโค้ดคมๆนี่ครับสวยๆนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามทักทายกันได้เลยนะศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดครับ โบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับนะฮะรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับพี่ๆท่านไหนพบเจอคลิปนี้ขอให้แข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยครับนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะหากท่านไหนดูแล้วไม่ชอบนะเลื่อนผ่านเลยครับพี่ๆนะครับไม่ว่ากันนะครับต้องขอประทานโทษด้วยนะนะผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ